สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิคงบนปานครับ เป็นตัวแทนของกลุ่ม จี อี เทคโนโลยีสารสนเทศครับ สาขาการจัดการอุตสาหกรรมครับ ตอนนี้จะมานำเสนอครับ การใช้การทำอีบุ๊กด้วยโปรแกรม Flip Album Extra Pro นะครับ ไปเดไปเชิญดูกันเลยครับ
เจอเธอ ใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกที่เรื่อยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียวเธอคือความฝัน คนที่เรานั้นอาจเพ้อละเมอบ่อยๆทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอเพ้ออยู่เสมอมาตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ ฝันเห็นงานแต่งงานของเรา ฝันว่าเราจับมือด้วยกัน และยังคงฝันว่ามีสักวัน ที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอ ฝันให้มีครอบครัวของเรา ฝันว่าเราแก่ไปด้วยกัน นั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉัน ก็กลัวว่าอาจจะคิดมากไป ได้โปรดเข้าใจเพราะฉันชอบเธอ ได้แต่อมยิ้ม เก็บกลับมาคิดว่าเธอนั้นใช่ทุกอย่าง คนที่ใจต้องการฉันเองคิดไปข้างเดียวทุกอย่าง แต่อาจโชคดีถ้าเธอนั้นมองมาเพ้ออยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม อยากจะรู้ใจเธอ
I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try? And in our time that you wasted, all of our bridges burned down. I've wasted my nights, you turned out the lights. Now I'm paralyzed, still stuck in that time when we Love, but even the sun sets in paradise. I'm at a payphone trying to call.
ครับ ผมนายณัฐวุฒิคงคนปานครับ รหัสประจำตัว ห้าห้าหนึ่งสองสองห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์หกครับ
สวัสดีครับผมนายชิชาพิกุลจันทร์ครับ รหัส ห้าห้าหนึ่งสองสองห้าศูนย์สอง
ครับ ผมนายพิยาสันสายเนตรรหัสห้าห้าหนึ่งสองสองห้าศูนย์สองศูนย์หนึ่งสี่
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Tunjira Permpoon รหัส ห้าห้าหนึ่งสองสองห้าศูนย์สอง
วิชัยอนุมโมชัย ห้าห้าหนึ่งสองสองห้าศูนย์สองศูนย์สี่สาม การจัดการอุตสาหกรรมขอบคุณครับ
Time's gone, baby, it's all wrong. Where are the plans we made for?